สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนและไม่อยากให้สังคมไทยมีธงทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามหรือพวกเดียวกันอยากให้รับฟังความเห็นว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรแล้วหยิบยกมาพูดคุยกันส่วนกรณีที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุโครงการดังกล่าวอาจไม่เกิดขึ้นจริงและอาจไม่ผ่านสภาประชาชนจะไม่มีโอกาสได้รับเงินจริงนายเศรษฐามั่นใจว่าเสียงของพรรคร่วมรัฐบาล สามร้อยยี่สิบ เสียงมั่นคงและทำงานกันเป็นทีมเชื่อว่าโครงการนี้จะผ่าน ขณะที่โหวตเตอร์พรรคเพื่อไทยบางส่วนรู้สึกผิดหวังที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเนื่องจากมีเงินเก็บเกิน ห้าแสน บาท ทั้งที่เกิดจากวินัยการออมและมีรายรับไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทนายเศรษฐาบอกว่าเข้าใจและเห็นใจแต่ต้องรับฟังทุกภาคส่วนทั้งสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและธนาคารแห่งประเทศไทยมีความชัดเจนไม่ให้แจกคนรวย และมีการสอบถามถึงกำหนดเกณฑ์คนรวยโดยจะต้องกำหนดตัวเลขให้ชัดเมื่อถึงจุดหนึ่งโดยคนที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทและเงินเก็บเกิน ห้าแสน บาทรัฐบาลได้ออกโครงการ e-refund หากมีการใช้จ่ายจะได้เงินคืนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเทียบเท่ากับเงินในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ที่ทีมงานคิดมาแล้วรวมถึงโครงการระยะยาวในกองทุนส่งเสริมการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมใหม่เป้าหมายเช่นรถ อี วี ไมโครชิปจำนวน หนึ่งแสน ล้านบาทที่จะเริ่มใช้ในเดือนมิถุนายนปีหน้า ผู้สื่อข่าวถามว่าประชาชนไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะมีเงินพอที่จะนำมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งที่ก่อนหน้านี้ประชาชนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็นนายเศรษฐาบอกว่าตนเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยซึ่งตนก็มั่นใจว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นส่วนเรื่องที่มาของการออกพรบกู้เงินทางผู้ว่าธปท.แนะนำเองกู้ดีกว่าตอนนี้จาก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะเพดานเงินกู้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากยกระดับ จี ดี พี ขึ้นไปสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะลดลงตามไป
ผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไรครับ พรรคเพื่อไทย ผมก็บอกอยู่พรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น นะครับผมก็มั่นใจผมหาเงินได้ผมใช้เงินเป็น นะครับเรื่องที่มาที่ไปของพรบเนี่ยพรบเงินกู้เนี่ยท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศเป็นคนบอกเอง บอกท่านนายกนายกกู้เลยดีกว่า ขึ้นจากหกสิบเป็นหกสิบเอ็ด หกสิบกว่าๆเป็นหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์สบายมากเพดานอยู่เจ็ดสิบ ก็กู้ไปเลยเพราะถ้าเกิดกู้แล้วเรามาใส่ตรงดิจิทัลวอลเล็ตแล้วบวกกับโครงการอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับของของ จี ดี พี ประเทศไทยขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ก็จะลดลงไปถึงแม้หนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด จี ดี พี เพิ่มขึ้นมากกว่า สัดส่วนหนี้ก็จะลดลงไป รัฐบาลนี้มั่นใจครับว่าเราหาว่าเราหาเงินเป็น จะต้องมีการลงทุนก่อน